ขณะนี้เวลา 5:40 น.นะครับ
ลุยดิลุยดิวันนี้เราก็ไปกางเต็นท์กันที่คลองมะเดื่อนะครับ จังหวัดนครนายกนะ นี่ไงไทยรัฐอ่ะ
ว้าว
ตอนนี้เราเข้าสู่ จังหวัดนครนายกแล้วนะครับ มีสายโทดิ้งเนี่ยฮะอยู่ข้าง ระหว่างทาง นี่ไทยรัฐอ่ะ
ว้าว
นี่ครับเพื่อนในร่วมทริปด้วยกันนะ กระเป๋าน่ารัก โอ้ยภาษา โอ้ยเป็นนั่งวิ่ง106อ่ะ ไม่โหดว่ะ
เบาได้เบา ยาวพี่ ตอนนี้ก็
ที่คลองมะเดื่อแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะแวะเซเว่นกันก่อนครับ ก็จะมีเพื่อนร่วมทริปขี่มอเตอร์ไซค์มานะฮะดูกันครับ
ตอนนี้นะครับก็
ก็ถึงถนนที่ค่อนข้างชนบทแล้วนะฮะเรากำลังขึ้นไปถึง ไปหาสวนลุงโชยกันนะครับ นี่แจ๊สเดิมๆก็มาอยู่นะฮะเหมือน นี่ครับ650 Z เอ้ย
650
650 650 ซีซีก็วิ่งขึ้นมาได้อยู่นะครับ สบายสบาย ปล่อยไปยกล้อโชว์ดิ
นุ้ย ก็ ถนนก็อย่างที่เห็นนะครับ
ทดสอบโชคหน่อยฮะ
อืม อืมเอาอันไหนพี่
นี่ครับเราก็มาถึงที่เริ่มตัดไผ่กันแล้วนะฮะ เนี่ยเอาบ้องใหญ่อะบ้องนี้ ตัดโคนๆหน่อย เราก็มาถึงสวนลุงโชยแล้วนะครับ ตอนนี้คนเยอะมาก แล้วก็กำลังเดี๋ยวเราเข้าไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับ ไม่รู้ว่าคนที่กางจากเมื่อคืนจะย้ายออกตอนกี่โมงนะครับ ก็เข้าไปลุ้นเอานะ
สวนลุงโชยนะครับ
ตอนนี้ก็ตามหากวนเรานะที่เข้ามาก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะ นี่บรรยากาศการกางเต็นท์นะฮะก็จะประมาณนี้ครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นจดหมายแล้วครับอยู่ด้านหน้านู้นเลยนะฮะ โหนี่สุดยอดเลย
ทางเข้าใช้ได้ปะ
ใช้ได้เลย
ครับ นี่ก็สำรวจทางอยู่นะครับ อยู่กับโอ้โหพี่ น่ากลัวว่ะ เฮีย ได้เลย
ตอนนี้เราก็ได้ทำเลที่ตั้งกันแล้วนะฮะ ก็บรรยากาศโดยรวมก็ล้อมวงล้อมแค่กันครับ ความเงียบๆกันไหมล่ะถ้าว่ายน้ำก็ตรงนี้แหละ <laughs> เรามาทำเลผิดที่นะฮะก็คือตรงนี้มันเป็นตาน้ำทางน้ำนะฮะ ก็คือเดี๋ยวกางเต็นท์เสร็จแล้วเดี๋ยวย้ายขึ้นมาข้างบน
เดี๋ยวพักกางเต็นท์ก่อนนะครับ
วันนี้เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าผมจะโดนช้อนไหมครับวันนี้ อยากโดนช้อนวันนี้อยากโดนช้อน
เบียร์เย็นๆนะ
มันชักสุขใจเสียจริงๆ แม่คุณเอ๋ย วันนี้มีเมนูเนื้อด้วยครับเราไปชิมกันเนื้อนุ่มๆเลยดู สุดยอด ตอนนี้เรากำลังทำเมนูไก่หมุนนะครับ ได้ชัยรัตน์นะครับเป็นคน ลืมเอาครกมานะฮะความผิดพลาดของผมเองนะฮะ ทำให้พี่ผมเดือดร้อนเลยฮะ พี่ผมเดือดร้อนเลยฮะนี่ฮะ นี่ครับ อันนี้หุงข้าวด้วยหม้อสนามนะครับโดยเชฟต่อนะฮะ
ผมอ่ะ
พี่ครับ
สวยแล้ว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 
หมอใหญ่ด้วย
นี่ฮะเราก็ถึงขั้นตอนเสียบไก่นะฮะอันนี้หมักมาจากที่บ้านเลยนะครับ อุ้ยลืมตัดคอแต่ไม่เป็นไรฮะ ขอรับทานนะ
แต่ย่างเนื้อสวยอยู่นะ
มันแข็งเลย
ระวังทะลุมือตัวเอง
ใช่
เอา
ปั้งแทงเข้าหน้า
เฮ้ยมันแข็งยังวะ
เอามีดบั้งไหม
อ๋อ
สองตัวเลยปะเนี่ยทีเดียวเลยปะเนี่ย
ได้
ทีละตัว
ทีละตัวดีกว่า ล็อกหนังคอ กึ๋นยังแข็งเลยฮะ
โคตรปั่น มันเก่งไปหมดเลยมึง
นี่คือวิธีการทำไม้งามไก่หมุนเป็นวิธีการที่ทำมาแต่ช้านานฮะเป็นวิธี <laughs> เขาสืบสานมาจากวิธีโบราณฮะเป็นการหมุนไก่ ก็เริ่มหมุนได้เลยฮะ ทีเด็ดนะฮะ เมื่อกี้ลืมถ่ายนะไก่เลื่อน ไม่ใช่ไก่หมุนนะไก่เลื่อน เมื่อกี้นะฮะก็เกิดจากเราทำง่ามสูงเกินไปนะฮะตอนนี้ก็เราก็เลยเอาเตี้ยๆลงมาเพื่อไว้ให้มันคุกถ่านหน่อยฮะ อร่อยมากเลยฮะผงชูรสของห่อ
ไก่หมุนก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เขาเรียกไก่หมุนก่อนแล้ว
สีกำลังเปลี่ยนแล้วนะพี่นะ
สีกำลังได้แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะใช้เวลาอีกนานเพราะว่าไก่ถูกแช่แข็งมานะครับ
อันนี้พี่ต่อยากฮะ
ให้รอที่คีบแป๊บนึง สุกวะสุก
เนี่ยน้ำเลย
เป็นไงครับการทอดเฟรนช์ฟราย ทอดไม่ยากอย่างที่คุณคิดหรอกครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือเป็น มันฝรั่งย่างนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างแล้วก็เดี๋ยวไปห่อฟอยล์แล้วก็แทงด้วยไม้ไผ่ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เรากำลังจะทำกันนะฮะเป็นมันฝรั่งห่อฟอยล์นะฮะหลังจากที่ล้างเสร็จแล้ว เราก็มาทำการห่อฟอยล์นะฮะ แล้วผมก็ได้ทำการเหลาไม้ไว้นะฮะไปเสียบ ไปทางนู้นหน่อย เมนูนั้นเป็นยังไงฮะ โอ้ เห่าดงเกือบเห่าแล้วเกือบเห่าเกือบเห่า
ขอเครื่องนิดนึงจะได้เห่า
ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปใส่เตากัน นี่นะครับก็คือมันฝรั่งห่อฟอยล์นะครับ แล้วก็ไก่ย่างของพี่โบ๊ทนะครับที่กำลังย่างอยู่ สีกำลังสวยนะครับแต่ว่าด้านในน่าจะยังไม่สุกนะฮะว่าขออีกนิดนึง
เห็นอยู่ว่าย้อนแย้งพลิกมาเมื่อกี้ไหม้เลย
เราจะ ทำมันฝรั่งให้ค่อยๆสุกนะเพราะว่า อันนี้คือครกโบราณที่ใช้กันสมัยก่อนนะฮะตอนที่ยังไม่มีครก คิดไม่ออกคิดไม่ออก
อันนี้นี่สากใช่ไหมครับนี่คือสากใช่ไหม
สากเราจะใช้เป็นขวดคริสตัลนะครับขวดคริสตัล สวยเลยครับ
ดูความชิวของเชฟครับ
ทานไอติมด้วยฮะ เขาพี่โบ๊ทบอกอย่ากวนตีน เริ่มสุกแล้วเนื้อสุยแล้ว
ที่ทำอยู่นี่คืออะไรครับ
เป็นการ
ชงกันดีพวกมึง
เป็นการที่จะนำเลือดออกจากข้อของไก่นะครับเวลาที่ไก่มันเริ่มอุณหภูมิสูงขึ้นนะมันจะมีความ เลือดสะสมในข้อของไก่นะเราใช้การ จิ้ม
จริงๆเราควรทำตั้งแต่ตอนไหนครับ
ตั้งแต่ตอนแรกครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งเมนูเป็นเมนูของเจ๊เบลนะครับ ซึ่งเจ๊เบลได้ปรุงรสได้อย่างลงตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ชื่อเมนูนี้ชื่อว่าเห่าเฉยๆนะฮะ เป็น
เฉย
คือทานไปอ่ะคือซดไปต้องเห่าแน่นอนฮะ ถ้าผมไม่เห่านี่แสดงว่าไม่ใช่เมนูเห่านะ ไอเบนมาเหอะมาเห่าเหอะ
กูเห่าอยู่
<laughs>
ร้อน ร้อนครับไอ้สัตว์ ลิ้นพองครับ ท่านผู้ชมลิ้นพองฮะ ร้อนร้อนครับ
ไอ้จะร้อน
แต่รสชาติดีครับแล้วก็ มีความกลมกล่อมน้ำซุปนี่แบบถ้าน้ำซุปเนี้ยสามารถไปคลุกกับข้าวต้มนี่เป็นแบบเป็นน้ำซุปที่อร่อยมากเลยครับ
หน้าแดงเลย
อร่อยมากเลยครับ
ไอ้หมุนไปหมุนเลย
ไอ้ละ
ไปถ่ายด้วยเลยเต้ยถ่ายด้วยเลย
ลองช่วยพี่กินอะไร
ร้อนที่มันลวกลิ้นกู
ต้องกินระวังอ่ะกินอะไรไม่อร่อย
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับจาก การหมุนไก่ของนาโบ๊ทนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสุกสวยสีสวย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คความสุกกันนะครับ ก็จะรูดไก่ลงมาใส่ตัวเขียงนะฮะ ร้อนชิบหายไอ้สัตว์
อันนี้หมวกตอนจบเหรอ
ปิด
โอ้ยไก่กระโดดไก่ลื่นไก่ลื่นนี่ฮะเป็นไก่ที่แบบ ถูกย่างด้วยอุณหภูมิต่ำๆนะครับแล้วก็ ออกมาได้สวยสีสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการเฉือนดูว่ามันสุกหรือไม่สุกนะฮะแล้วเรามาชิมกันเดี๋ยวไปเอามีดแป๊บ เนื่องจากเรามากางเต็นท์นะฮะอุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะเป็น
ไม่เฉือนปีกก็ตูดโชว์
อุปกรณ์ที่เล็ก เล็กเล็กที่สุดนะเพื่อให้
ตุ้มแข็งตุ้มแข็ง ถอดหมวกมึงก็ได้นะสวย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 
เฟี้ยวเลยอย่างเงี้ย ปีกคอเงี้ยแย่ไปเลย
ขอถ้วยโฟมหน่อยพี่ถ้วยโฟมมาใส่
อันไหนไม่สุกก็ขึ้นเตาสดก็ได้
โอเค
นี่ก็เป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้นะครับ
แรงเยอะนะ
เนื้อย่างของเรานะครับเพิ่งจะได้
ป๋า นี่สองตากูเลยไอ้สัตว์
ลงเกลือพริกไทยนะครับ
ป๋าเลยกูบอก ก็หลังจากที่เราย่างเนื้อปิดลายเนื้อแล้วก็ทำให้อุณหภูมิเนื้อได้ตามที่เวลาที่เรากำหนดแล้วนะฮะ เราก็จะมาเริ่มพักหลังจากพักเนื้อเสร็จแล้วเราก็ สีสวยครับ จบ ได้ปะ
จบยากสัตว์ย่ำเลย
ละ ละเหนียวเหรอ
ฟันกูไม่ดีเหรอ กินยาก
เหนียวเหรอ
โหยฟันมึงไม่ดีกูใส่ฟันปลอมแล้วกูจะได้ไหมเนี่ย เหี้ย
บอกแล้วว่าจบ
จบยาก
จบยากมันเหนียว
มันเหนียว มันเคี้ยวไม่ได้มันกัดไม่ได้เนี่ยฟันปลอมเขาไม่อยู่ อะไรโอ้ยเหี้ยลืมเอากาวมาไอ้เหี้ยกูต้องถอดฟันปลอมไงอาร์ต
ลองตามตัวเลย
มึงจะได้เห็นฟันหลองกูเลยไอ้สัส
ก็ถึงเวลาที่เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ แดดเริ่มไล่มาแล้ว ก็คือเริ่มทยอยเก็บเต็นท์กันแล้วนะครับ เอาของขึ้นรถให้เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะอาจจะไปเที่ยวสถานที่เที่ยวใน นครนายกอีกสักที่สองที่นะฮะ แล้วก็จะกลับบ้านกัน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังมี EP ต่อเนื่องอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ